ตัวผมเองตรงเนี้ยครับ ไม่จำเป็นครับ ตรงเนี้ยด้านหลังด้านในครับ คือเราเน้นตรงเนี้ยครับ ตรงบริเวณด้านในนี่ครับ ตรงเดือยสองข้างนี่ครับ เห็นไหม ของผมจะแต่งลักษณะด้านในนี่ครับ มันจะกรีดได้เปลือกบางเลยกรีดได้ง่าย แต่ด้านหลังเราครับตรงเนี้ย แต่เราไปถูครับ บางทีเราลบคมตรงนี้ได้ ลบคมด้านหลังตรงเนี้ยครับ ด้านหลังไม่จำเป็นต้องถูนะครับ เราถูเฉพาะด้านใน ลับมันสิ่วนะครับ ลับมันสิ่ว เวลาเรากรีดนะครับ เราไม่ได้วางหน้ามีดเต็มๆ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เราไม่ได้วางหน้ามีดเต็มๆ แบบนี้นี่ครับ เราทำแบบนี้นี่ครับ เวลาจิก เวลากรีดครับ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมกรีดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม เราก็จะเอียงแบบนี้นี่ครับ เราไม่ได้วางให้เสมอแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับ